ลงจากภูทับเบิกกับมาสอนโมกกอยู่เขาค้อพี่แล้ว มาเที่ยวเที่ยวแรกกับพาชินกรขาสั่นเลย ขึ้นภูทับเบิกแบบบ่รู้ทางว่ามันเป็นยังไงชินกรบอกว่าขาลงง่ายกว่าวะตอนแรกเครียดว่าคักว่าสิลงจังไดเนาะแต่พอยามลงเท่านั้นล่ะไหลจกจกจกลงเลยจ้าป่าที่นี่เฮาก็มาฮอดเขาค้อแล้วได้สิพากันไปเที่ยววัดผาซ่อนแก้วพากันมาเที่ยวตั้งแต่ปีหกห้าพุ่นเด้นี่มาเห็นด้วยตานี่งามอีหลีเด้อวิวเพิ่นก็สวยคักเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งอยู่กลางเขาเลย วิวนี่อย่างแจ่มอะมองไปทางใดก็แบบสดชื่นว่ายามเว้นก็สิแดดฮ้อนจักหน่อย หาหม่องจอดรถบ่ได้ตุข่อยก็รอมาทางหลังพี่เหลียวเลยมาจักหน่อยก็มาแวะกินข้าวร้านนี้จะมีหม่องจอดรถให้นำน้ำสองแก้วกับกะเพราทะเลสองจานกับปลาไปหาร้อยเศร้าก็ต้องทำใจละเนาะมันเป็นราคาของสถานที่ท่องเที่ยวว่าเขาเจ้าก็ให้หลายอยู่กะเพราทะเลเอาง่ายๆเขาเจ้าขายวิวนั่นล่ะวิวสวยอีหลีนั่งกินลมชมวิวมองภูเขาอุ้ยวิวดีค่ะภูเขาก็เขียวงามแฮงจานละร้อยห้าสิบบาทเขาเจ้าก็ให้หลายเติบอยู่กินแล้วๆก็ท้องไข่องลงหุ่นละข่อย ว่ามันคนท้องหุ่นแล้วแต่บ่แม่นเด้อเป็นหมูสามสันจ้าบรรยากาศฟินๆก็หากินชาเขียวร้านนั้นร้านนี้เถอะแล้วแฮปปี้ดีดากับพี่นกร <laughs> ข่อยมักหลายมาเที่ยวเทื่อแรกติดใจเลยจ้าหลังจากนั้นมาข่อยมาทุกปีเลยก็คือภูทับเบิกเขาค้อนี่ขาดบ่ได้มาทุกปีจ้ะปีหกห้าหกหกหกเจ็ดไปทุกปีเลยแต่ว่าหกแปดนี่แล้วจักสิได้ไปบ่ไปพี่นกรสิพาไปบ่บ่มีบักหลาน้อยข่อยก็ไม่ย่างต้อเต้ต้อเต้สิมาเขาวัดมาวัดแต่งตัวให้สุภาพด้วยนะจ๊ะมันบ่สุภาพเขาเจ้าก็มีผาขายพื้นละร้อยเศร้าอยู่ทางหน้าไปถ้าห่อปิดขาเฮาไว้แดดยามบ่ายก็จะฮ้อนจักหน่อยย่างออกฮ้อนตีนพร้อมพุ่นแล้วแต่ว่าวิวนี่คือสุดยอดอีหลีวิวงามทุกหม่องคายมุมใดก็งามวิวดีทุกหม่องเลยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนจะหลายจักหน่อยค่ะเป็นวันธรรมดาคนก็จะบ่ค่อยหลายผู้เจ้าย่างอ้อมวัดนี่สูดบรรยากาศเต็มปอดไปเลยจ้าเบิ่งติละเขียวขจีเขียวชอุ่มเขียวงามเขียวแบบเออมันธรรมชาติอีหลีเด้ก็บ่คิดว่าวิวมันสิงามปานนี้แค่หินพระพุทธรูปองค์สีขาวตั้งอยู่สูงๆก็คือแบบงามแล้วพอเฮามาแบบเบิ่งวิวทางล่างนี่แฮงงามภูเขาสลับซับซ้อนกันไปวัดผาซ่อนแก้วเป็นอีกหม่องหนึงของเขาค้อเลยที่ต้องมาเที่ยวเลยอีหลีแต่มาเขาค้อก็ต้องมาแวะนี่ล่ะว่าทางขึ้นก็จะสั้นจักหน่อยแต่ก็บ่ได้สั้นคักยับขึ้นไปอีกสูงกว่านี้อีกก็สิมีร้านอาหารมีหยังขึ้นไปแต่ว่าตัวข่อยบ่ได้ไปเพราะฟ้าวก็บ่แม่นฟ้าวดอกเพราะว่ามาเทื่อแรกก็บ่รู้ว่าหม่องใดคือหม่องใดหม่องใดแต่หนทางก็ยังบ่รู้ว่าอ๋อมันเป็นจังซี่ติพอมาฮอดแล้วจังฮู้ว่าเออมันเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นมาปีสองปีสามโอ้ยเบิ่ง จี พี เอส เก่งขึ้น <laughs> หาสถานที่ท่องเที่ยวเก่งขึ้นหาหม่องพักเก่งขึ้นพุ่นแล้วนี่ว่าออกบ้านปีแรกเนาะออกมาแบบงงๆออกมาเลยก็คือเปิดแต่ จี พี เอส แค่นั้นแหละเอามาไหว้พระกินลมชมวิวแล้วเฮาก็สิไปหาหม่องพักกันจ้าห้องพักบ่ได้จองไว้เด้อคือจองแต่คืนแรกจะภูทับเบิกแต่ว่าบัดที่นี้เฮาสิมาหาอยู่หม่องเขาค้อมันมาเวลาไปเที่ยวของก็สิหาแต่มื้อแรกเท่านั้นแหละที่พักมื้อสองมื้อสามตัวข่อยหาดาบหนาทั้งนั้นเพราะว่าไปแบบบ่มีแผนอยากไปก็ไปบ่อยากไปก็กลับจังซี่นะมาฮอดก็หลงทางขึ้นซะตัวบาดที่นี่ <laughs> ขี่เจอขึ้นมาบักสูงมันละบ่แม่นหม่องที่เฮาเบิ่งไว้เลยขี่ย้อนขึ้นไปอีก แต่ว่าวิวเขาค้อนี่ก็งามแฮงวิวสวยคือมาเพชรบูรณ์ก็ต้องมาสองหม่องนี่ล่ะเขาค้อกับภูทับเบิกเป็นการพักผ่อนเป็นในโตเลยล่ะทำงานมาหนักๆต้องมาแบบโอ้โหผ่อนคลายกับบรรยากาศดีๆแบบนี้เพราะว่าสิเขาค้อภูทับเบิกข่อยหายก็มาได้ที่พักอยู่นี่คืนละพันสองเจ้าเบิ่งห้องติล่ะอย่างกว้างวิวก็อย่างดี มีตู้เย็นมีทีวีมีพัดลมมีน้ำออกน้ำอุ่นมีแอร์คือครบจบในนี่เลยยามแลงมีหมูกระทะให้พร้อมก็บ่เจ้าต้องสั่งเอาเด้อ ปีไปช่วงปีหกห้าเขาเจ้าคิดห้องละพันสองแต่ว่าพอไปปีหกเจ็ดมั้งน่าจะพันห้าไงก็ขึ้นตามฤดูกาลท่องเที่ยวแบบ low season high season ประมาณนี้นะ แต่ว่าวิวดีอีหลีอันที่พักหมองนี้บ้านไม้ระเบียงหมอกนี่ละมั้งคันจำบ่ผิด เบิ่งติล่ะมีระเบียงทั้งหน้าให้เฮานั่งกินหมูกระทะพร้อมเบิ่งวิวข้างหน้า คือยามมื้อเช้าตื่นขึ้นหูดม่านออกเบิ่งวิวได้แบบสะใจเลย แต่ว่าห้องสีชมพูเป็นๆไปหน่อย <laughs> แต่วิวก็สวย ชมวิวไปคราวหนึ่งจังได้ว่าฝนหึมหึมหึมมาพุ่นละสินกรว่าธรรมดาล่ะอยู่ภูเขาฝนตกดีตลอดฝนตกแบบนี้ต้องหากินหมูกระทะเด้อ เจ้าเบิ่งขี่ฟ้าเป็นตาย้านคักฝนบึมบึมมาตกแลงมาเพิ่นก็มาส่งหมูกระทะเฮาจ้า จริงมันมีดาดฟ้าข้างเทิงให้เฮาขึ้นไปกินหมูกระทะก็ได้แต่ว่าฝนมันตกห้ำเฮาเฮาก็เลยบ่ได้ขึ้นไปเฮาก็เลยกินหน้าระเบียงเทิงห้อง อากาศเย็นๆกับหมูกระทะจังซี่มันฟินอีหลีเดะเสียงหมูกระทะ จิ้มแล้วก็จุ่มจุ่มแล้วก็จิ้มหมูแหมๆย่างแซ่บๆกับน้ำจิ้มแซ่บหลายหมูเฮาก็อัดน้ำแข็งเหลือมาตาอันภูทับเบิกสั่งทั้งกุ้งขึ้นไปย่างเนาะกินหมูบ่เบิดก็เลยห่อมานำใส่ถังน้ำแข็งมาหกโมงครึ่งยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาบรรยากาศโอ้ยเปิดม่านออกนี่โอ้ยฟินขนาดจ้า เจ้าเบิ่งติละหมอกจุใจเลย ถึงมันสิบ่หลายเป็นปุยเมฆปานใดแต่ว่ามันก็งามแฮงสมกับข่อยไปเที่ยวเที่ยแรกได้พ้อหมอกอยู่บ่พ้อภูทับเบิกแต่ก็มาพ้ออยู่เขาค้อ